สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูนันทนาจาก website นานาไบโอนะคะ กับการเฉลยข้อสอบ O-net ชีววิทยาปี 2563 นะคะ ข้อที่ 10 ถามว่า สายใยอาหารของระบบนิเวศหนึ่งแสดงดังแผนภาพ อันนี้ก็เป็นสายใยอาหารนะคะ สายใยอาหารก็เกิดจาก ห่วงโซ่อาหารและหลายห่วงโซ่นะมาสัมพันธ์กันเกิดเป็นสายใยอาหารนะคะ ดังแผนภาพก็จะเห็นว่า ต้นข้าวถูกหนูนากินและหนูนาก็ถูกนกกินอย่างนี้เป็นต้น นะคะ มีเหตุการณ์ นะคะ เกิดขึ้น ก็คือ ถ้ามีงู ที่กินเฉพาะหนูนาและปลาเล็กเป็นอาหารเข้ามาในระบบนิเวศแห่งนี้ โดยที่นกไม่กินงูชนิดนี้เป็นอาหารนะคะข้อใดกล่าวถูกต้อง นะคะก็คือ บังเอิญว่าในระบบนิเวศแห่งนี้มีงูเข้ามานะคะและงูชนิดนี้ กินเฉพาะ หนูนา และ ปลาเล็ก นะคะเป็นอาหารโดยนกเองก็ไม่กินงูนะคะ เขาถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้อง ตัวเลือกที่ 1 เขาบอกว่า นกและงู มีมวลชีวภาพสูงที่สุดในระบบนิเวศนี้ มวลชีวภาพคืออะไรนะคะ มวลชีวภาพหรือว่า biomass ก็คือสารอินทรีย์ที่สามารถกักเก็บพลังงานจากธรรมชาติ นะคะ ในพื้นที่นั้นๆโดยภาพรวมนะ ร่างกายของสิ่งมีชีวิต ก็เป็นสารอินทรีย์นะคะดังนั้นเราอาจจะกล่าวโดยรวมๆว่า ก็คือน้ำหนักของสิ่งมีชีวิตนั้นๆในพื้นที่หรือระบบนิเวศที่เราอ้างอิงถึง นะคะ ถ้าพูดถึงน้ำหนักหรือว่ามวลของนกกับงู ในระบบนิเวศแห่งนี้อาจจะมีนก10ตัวมีงู10ตัว แต่ว่า ถ้าเทียบกับน้ำหนักแล้วนะคะ น้ำหนักของนกเนี่ย ก็จะ น้อยกว่า น้ำหนักของต้นข้าว คือผู้ผลิตเนี่ยก็มักจะมีจำนวนมากกว่าผู้บริโภค นะคะดังนั้นมวลชีวภาพของต้นข้าวน่าจะ สูงกว่า มวลชีวภาพของนกกับงูนะคะดังนั้นข้อที่1จึงน่าจะ ผิด นะคะ ส่วนข้อที่2เขาบอกว่ามวลชีวภาพของต้นข้าว น้อยกว่ามวลชีวภาพของหนูนา ข้อนี้ก็น่าจะผิดเพราะว่า มวลของต้นข้าวน่าจะสูงกว่ามวลของ หนูนา นะคะ ส่วนข้อที่3นะคะ เขาบอกว่า ผลผลิตข้าวที่ได้จากระบบนิเวศนี้ มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น เป็นไปได้ไหม ถ้าเกิดว่า มีงูเข้ามา มีงูเข้ามา และงู กินเฉพาะหนูนาและ ปลาเล็ก ในธรรมชาติหรือว่าในระบบนิเวศแห่งนี้นะ ต้นข้าวมีเฉพาะหนูนาเป็นศัตรูทางธรรมชาติ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มีงูเข้ามาในระบบนิเวศแห่งนี้หนูนา จะถูกล่าจากใครบ้างจากงูและก็ นกทำให้โอกาสที่หนูนาจะลดปริมาณลงเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ถ้าหนูนาลดปริมาณลง ศัตรูของต้นข้าวก็ลดลงโอกาสที่ต้นข้าวจะเติบโตได้ดีหรือเพิ่มจำนวนก็ มากขึ้น นะคะดังนั้น ข้อที่3หรือว่าตัวเลือกที่3เขาบอกว่าผลผลิตข้าวที่ได้จากระบบนิเวศนี้มีแนวโน้มมากขึ้น เป็นไปได้ไหมคะเป็นไปได้ นะคะ ดังนั้นข้อที่กล่าวถูกน่าจะเป็นข้อ3นะคะส่วนข้อที่4นะคะตัวเลือกที่4เขาบอกว่า ปลาเล็ก จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่2และ3นะคะ ในสายใยอาหารนี้เป็นไปได้ไหม ถ้าพิจารณานะถ้าพิจารณาในฝั่งนี้นะคะ ปลาเล็กกินผักบุ้งปลาเล็กเป็นผู้บริโภค ลำดับที่1ถ้าคิดฝั่งหนอนนะ คิดตามเส้นนี้ หนอนกินผักบุ้งปลาเล็กกินหนอน ถ้าคิดฝั่งนี้ปลาเล็กจะเป็นผู้บริโภคลำดับที่2ซึ่ง ปลาเล็กไม่มีโอกาสเป็นผู้บริโภคลำดับที่3นะคะ ดังนั้นข้อที่4จึงผิด ตรงเนี้ย นะคะคือปลาเล็กเนี่ยเป็นผู้บริโภคลำดับที่2แต่เป็นลำดับที่3เนี่ยไม่ได้ นะคะ ในสายใยอาหารที่เขากำหนดให้นะส่วนข้อที่ 5 เขาบอกว่า งู จะเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายเพียงชนิดเดียวในระบบนิเวศนี้ นะคะ มาดูซิว่างูเป็นผู้บริโภคลำดับที่เท่าไหร่ได้บ้าง ถ้าตามเส้นนี้นะคะถ้าเป็นงูตัวนี้ ตามเส้นนี้ ปลาเล็กสูงสุดได้ C3 C2 ดังนั้นงูก็จะได้ สูงสุดก็คือ C3 คือถ้าตามเส้นผักบุ้ง ปลาเล็กงูจะเป็น C2 ถ้าตามเส้นผักบุ้งหนอนปลาเล็กงูจะเป็น C3 สูงสุดของงูคือ C3 นะคะ คราวนี้ ถ้าฝั่งหนูนาล่ะ งูฝั่งหนูนางูฝั่งหนูนาเป็นได้แค่ C2 นะคะงูฝั่งหนูนาเป็นได้แค่ C2 นะคะ ดังนั้นงู จะเป็นผู้บริโภคลำดับ สูงที่สุดในระบบนิเวศนี้คือเป็นได้ที่ C3 มาดูซิว่ามีตัวอื่นไหมที่เป็นได้ถึง C3 ก็จะมีใครคะ มีใครกินปลาเล็กได้อีกถ้าดูตามเส้นนี้ผักบุ้งหนอนปลาเล็กแล้วก็ นกหนอนเป็น C1 ปลาเล็กเป็น C2 นกเป็น C3 นะคะดังนั้น ในระบบนิเวศนี้ไม่ได้มีแค่งูที่เป็นผู้บริโภคลำดับสูงสุดก็คือ consumer หรือผู้บริโภคลำดับ 3 มีใครอีกคะมีนก นะคะมีนกที่สามารถเป็นผู้บริโภคลำดับ 3 ได้ด้วยดังนั้น ข้อที่ 5 จึงผิด นะคะ งูจะเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายเพียงชนิดเดียวในระบบนิเวศนี้ไม่ใช่นะเพราะมีนกด้วย นะคะ ดังนั้น ข้อที่ 10 ข้อใดกล่าวถูกต้องนะคะ ข้อที่ 1 นกและงูมีมวลชีวภาพสูงสุดในระบบนิเวศนี้ข้อนี้ก็ผิด ข้อ 2 มวลชีวภาพของต้นข้าวน้อยกว่ามวลชีวภาพของหนูนาข้อนี้ก็ผิด ข้อ 3 ผลผลิตข้าวที่ได้จากระบบนิเวศนี้มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นข้อนี้ถูก นะคะ ส่วนข้อ 4 ปลาเล็กจะเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 2 และ 3 ในสายใยอาหารนี้ข้อนี้ผิดนะคะเป็นได้สูงสุดแค่ 2 3 เป็นไม่ได้ นะคะ ข้อที่ 5 งูจะเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายเพียงชนิดเดียวในระบบนิเวศนี้ข้อนี้ก็ผิดดังนั้นตัวเลือกที่ถูกต้อง ก็คือ ตัวเลือกที่3นะคะ ดังนั้นข้อที่10นะคะ ข้อใดกล่าวถึงสายใยอาหารนี้นะคะ จากเหตุการณ์นี้ได้ถูกต้อง นะคะ ก็คือข้อที่3นะคะ โอเคค่ะสำหรับคุณครูนะคะ ก็ขอจบการเฉลยข้อสอบ O-net ข้อที่10ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ